สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ พอดีนะครับ ไปเห็นรถเหล็กคันหน้าเมื่อกี้เห็นกันใช่ไหมนะครับ ผมเห็นทางหลวงนะฮะ จะแซงรถเหล็กแล้วรถเหล็กเขาอ่ะจะเข้า ตาช่างบนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับ อ่าผมเห็นพอดีนะครับผมจะดูว่าจะเรียกรถเหล็กไหมอ่ารถเหล็กเรียบซ้ายแล้วแอบแล้วรถเหล็กแอบแล้ว นะรถเหล็กไม่ยอมไปนะครับรู้ชะตากรรมแต่ผมดูแล้วจากในคลิปเมื่อกี้ที่ทุกคนก็เห็นนะ อ่าผ้าแดงมี ไฟมี นะครับจุดยึดมีแต่เปิดท้ายแต่ก็ไม่ได้ล้นออกมานะครับไม่ได้ล้นฝาท้ายออกมานะครับ อ่าไม่ได้ล้นฝาท้ายออกมานะครับเนี่ยเห็นไหมแวบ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 เปิดอยู่นะ อ่า แวบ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 เปิดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะดูนะหมายเลขอะไร นะครับวันนี้สิบวันที่สิบแปดเดือนหนึ่งหกสี่ครับผม แปดหนึ่งสามเจ็ด นะครับรถสายตรวจแปดหนึ่งสามเจ็ดนะครับ นะพอผมแซงปุ๊บปิดไฟเลยทีนี้ ปิดไฟหลังคา นะครับคุณปิดเพื่อ นะครับคุณปิดเพื่ออะไร นะครับเวลาออกตรวจขอให้เปิดไฟ วับวาบอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ นะครับผมเห็นตั้งแต่ผมออกจากปากทางแหลมมาเนี่ย ผมเห็นคุณเรียกมาสี่คันแล้ว อ่ารถทุกกุ้งก็ดี นะครับ อ่ามีมีถังแช่เย็นลูกกุ้ง อยู่ท้ายรถคาดเชือกอะไรมัดเบลอะไรมาพร้อมผมก็เห็นคุณก็เรียกเขา นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณเรียกทำอะไรกันนะอันนั้นผมก็ไม่ขอพูดแต่แค่ผมสงสัยฐานสงสัยนะครับ แล้วผมมาเจอจ่าจ่าตรงหน้าผมอีก นะครับ ผมไม่รู้นะคุณทำอะไรแต่ผมก็ไม่ได้กล่าวหาคุณนะผมแค่สงสัยผมถามเพราะผมสงสัยวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบแปดคืนวันที่สิบแปด เดือนมกราคมปีหกสี่นะครับ อดีตเสือยี่สิบแปดวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับกมที่ห้าสิบสามนะครับ ขาเข้ากรุงเทพ นะครับกมที่ห้าสิบสามขาเข้ากรุงเทพ นะครับตาช่างอยู่กมห้าสิบสองนะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับ ผมจะวิ่งเลาะดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าอะไรยังไงแต่กับผมเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะไม่เรียกเขาเห็นสติกเกอร์ข้างรถแล้ว นะครับเขารู้แล้วว่าผมเป็นใครนะครับ ถ้าคุณทำถูกต้องไม่มีใครว่าหรอกครับถ้าคุณทำถูกต้องไม่มีใครว่าผมชอบด้วยซ้ำแม้แต่ตัวผมผิดคุณก็จับได้นะครับ คุณก็จับได้เขียนออกใบสั่งมาเดี๋ยวผมไปจ่ายนะครับ ถ้าผมวิ่งขวายาวนะครับขวายาวเลนสองเลนสามไปก็ดีนะครับไม่ยอมเข้าซ้ายนะครับในมาตราสิบสี่นะครับ นะฮะ ถ้าผมไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรนะครับพรบทางบกนะครับ ก็จับผมได้นะครับผมไม่เถียงนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำผิดนะบางทีผมด่วนผมก็ทำผิดเหมือนกัน ก็เหมือนกับตำรวจไล่จับโจรนะจับได้ไล่ทันก็โอเครับสารภาพไปนะครับออกใบสั่งมาก็จบ นะครับออกใบสั่งมาก็แค่นั้น นะฮะ แต่ถ้าคุณอะไรมากกว่านั้นกับคนอื่นนะผมไม่รู้แต่กับผมอะคุณโดนแน่ นะครับถ้าคุณมานอกลู่นอกทางกับผมอะนะครับจากอดีตเสือยี่สิบแปดนะครับ นะฮะในยามค่ำคืนวันที่สิบแปด เดือนมกราคมปีหกสี่ใครถูกใจนะครับก็กด subscribe นะครับกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆอัพโพสต์ลง YouTube นะครับมันจะแจ้งเตือนท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจกดติดตามด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจนะในการทำ YouTube นะครับผมเพิ่งจะเริ่มมาทำ YouTube นะครับแล้วก็พยายามที่ว่าจะไปค้นคลิปเก่าๆมาเปิดเป็นช่อง YouTube ของตัวเองนะครับคลิปไหนที่ว่า อ่ามีการดันข้อกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ผมจะอัปโหลดลงมาเรื่อยๆนะครับคลิปเก่าๆที่ว่าเป็นคลิปตำนานนะครับก็พยายามจะล่อยลงไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ดูเหมือนที่ว่าผมอัพลงไปน่าจะเดือนกรกฎาแล้วมั้ง นะครับก็ จะก็อย่ามองว่าเป็นคลิปเก่านะครับเพราะว่า ตอนสมัยที่ว่าคลิปกำลังดังๆตอนนั้นนะยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับเอาไปลงของช่องช่องของเขานะครับแต่ตอนนี้ผมมีช่องของผมเองแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอดีตเสือยี่สิบแปดนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ